ถ้าถามว่าในบรรดา สายสัญญาณ สายลำโพง หรือว่าสายไฟ AC นั้นถ้าจะอัปเกรดนะครับ ควรจะอัปเกรดสายไหนก่อนนะครับ ผมมักจะแนะนำสายไฟ AC ครับ ด้วยเหตุผลที่ว่าการอัปเกรดสายไฟ AC นะครับจะ มีความแตกต่างของคุณภาพเสียงที่ดีขึ้นอย่างชัดเจนกว่า 2 สายดังกล่าว และไม่นานนี้นะครับ ผมได้รับสายไฟเส้นหนึ่งนะครับ มาทำการพรีวิวนะครับ นั่นคือ Viborg นะครับ VP1501 จุดเด่นคือเสียบแล้วลองฟังเนี่ยถือว่ามีแววดีมากๆเลยนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยจะต้อง burn-in ไปประมาณ 80-100 ชั่วโมงก่อนฟังนะครับผม และที่สำคัญนะครับราคาขายเนี่ยไม่ถึง 7,000 บาทครับ งั้นเดี๋ยวเราลองไปดู สายเส้นนี้กันนะครับผม หัวของสายไฟ Viborg VP1501 เนี่ยนะครับ ตัวหัวนี่นะครับเป็นของ Viborg เองนะครับ จะเป็นรุ่น VM502R นะครับ R ก็คือ หน้าสัมผัสตัวนี้จะเป็นชุบโรเดียมนะครับ โครงสร้างของส่วนนี้นะครับเป็นอลูมิเนียมหล่อนะครับ มีน้ำหนักดีมากๆนะครับผมไม่ใช่เป็นพลาสติกเหมือนคู่แข่งนะครับ ช่วยลดการเกิด resonance ได้ดีนะครับผม แล้วก็ข้างในเนี่ยการประกอบ การเข้าสายต่างๆเนี่ยถือว่า ออกแบบได้อย่างสวยงามนะครับ มั่นใจเวลา บิดขันน็อตต่างๆได้ดีนะครับผม ถ้าใครชอบ สายที่ติด อิ่มหวานนิดนึงนะครับ ก็คือให้เลือกหน้าสัมผัสตรงนี้เป็นรุ่นชุบทองนะครับผมขั้วด้านปลายสายท้ายนะครับ IEC แบบ 15 แอมป์นะครับ ก็เป็นลักษณะโครงสร้างเดียวกันนะครับ คือเป็นอลูมิเนียมหล่อ นะครับ ตัวนี้ครับสายก็จะมี กระเป๋าเล็กๆนะครับ ชุบ เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ให้มาด้วยนะครับ เลื่อน ตำแหน่ง ได้นะครับ เพื่อปรับจูนเสียงนะครับ หรือว่าจะใช้ กันเวลาไปแตะกับสายอื่นนะครับ เพื่อลดการรบกวนกันตัวสาย นะครับ ปกติเราจะเห็นหุ้มหนังงู นะครับผมง่ายๆ แต่ว่าสาย Viborg VP1501 ตัวนี้นะครับ ใช้เป็นผ้าคอตตอนนะครับ ผสมกับ ไนลอนนะครับ แล้วก็ บวก การ Anti Damping นะครับ ทั้งหมดเนี่ยเพื่อช่วยลดคลื่น EMI หรือ RFI ให้ลดน้อยลงไปอย่างได้ผลนะครับผมภายใต้สาย เมื่อเจาะลึกเข้าไปนะครับ ตัวสายเนี่ยจะเป็น ทองแดงนะครับ OFC นะครับผม มีตัวนำถึง 16 ชุดนะครับผมแยกอิสระทองแดงแต่ละตัวเนี่ยก็มีหน้าตัดที่ต่างไซส์กันถึง 7 ขนาดนะครับเพื่อควบคุม tonal balance ของเสียงเนี่ยให้สมดุลยิ่งขึ้นนะครับ ขนาดตัวนำทั้งหมดเนี่ย เทียบเป็น AWG ก็คือ 9 AWG นะครับผมถือว่าค่อนข้างใหญ่นะครับเสียบได้ตั้งแต่ เครื่องเล่นต้นทางยัน power amp ดังนั้นถือว่ากำลังของสายเนี่ย เหลือเฟือนะครับ เสียบเครื่องไหนก็ได้หายห่วงนี่เรียกว่า เป็นโครงสร้างของสายที่ เหมือนกับสายราคา 2-3 หมื่นบาทได้เลยนะครับผมเสียงแหลมต้องบอกว่ามีความสุกสกาวนะครับ มีความกังวานกำลังดีนะครับไม่เน้นเสียงที่ฟุ้งฝอยจนเกินไปนะครับผมเสียงกลางเนี่ยก็มีความนุ่มนวลนะครับเป็นธรรมชาติน่าฟังนะครับอันนี้ผมลองฟังจากแผ่น กิฟต์นะครับของค่ายแกรมมี่นะครับผมแล้วก็ อัลบั้ม The Wonderful Sound of Tree by Mike นะครับผมซึ่งก็จะเป็นเสียงร้องของอายาโกะโฮซากาวะนะครับผมย่านเสียงกลางเนี่ยอย่างที่บอกนะครับนอกจากน่าฟังแล้ว โดยที่ก็ มีรายละเอียดที่ดีด้วยนะครับผมในขณะที่เสียงทุ้มนั้นถือว่าสาย Viborg VP1501 เนี่ยนะครับมีเสียงทุ้มที่เป็นลูกนะครับมีเนื้อมีหนังนะครับมี body ที่ดีนะครับทุ้มเนี่ยลงได้ลึกมากๆนะครับผมอันนี้ลองฟังจากแผ่น Rainforest Dream นะครับผมสายเนี่ย มีตัวกระเป๋ามาให้นะครับซึ่งอย่างที่บอกครับเราสามารถลูดไปลูดมานะครับ ได้ จุดประสงค์สำหรับคนที่เล่นมา ขั้น ลึกหน่อยนะครับก็เอาไว้เพื่อจูนเสียงนะครับให้ได้ตามที่ต้องการนะครับ สายไฟ Viborg VP1501 นะครับ รูปลักษณ์เนี่ยสวยงามนะครับหรูหรามากๆนะครับมีโครงสร้างที่ดีนะครับแข็งแกร่งคุณภาพเสียงโดยรวมก็ถือว่ามีความเป็นไฮเอ็นนะครับที่ดีเลยนะครับเป็นสายที่นักเล่นหลายๆคนต้องการในขณะที่ ค่าตัวที่ทาง G-Sotic Cinema ตั้งไว้นะครับ เพียง 6,900 บาทเท่านั้นนะครับก็ถือว่า คุ้มราคามากๆนะครับผมเองเนี่ยถือว่าให้สาย Viborg เนี่ยเป็นบรรทัดฐานใหม่ของสายไฟ AC ในระดับราคานี้ครับก็สุดท้ายก็ต้องขอบคุณทาง G-Sotic Cinema นะครับที่ส่งสายมาให้ทำการพรีวิว สวัสดีครับ